ศึกชำระบัญชี Bitcoin ปะทุ Ethereum ทะยานขึ้นแรง Justin Sun จุดไฟ Altcoin Season Bitcoin เล็งตลาดออมทรัพย์มูลค่า 500 ล้านล้านดอลลาร์ จริงหรือไม่ที่สามารถพุ่งขึ้นได้ถึง 200 เท่า Coinbase เสนออัตราดอกเบี้ย 4.5% เพื่อแย่งตลาด ดอกเบี้ย Stablecoin กดธนาคารจนจมดิน SEC สหรัฐเปิดทาง Grayscale จะสามารถคว้า ETF Staking เจ้าแรกได้หรือไม่ ออสเตรเลียชูไฟเขียว ตัวกลาง Stablecoin ได้รับใบอนุญาตคุ้มกัน 3 ปีเต็ม ETF Version Staking กำลังมา Ecosystem ของ Ethereum จะถูก Grayscale เขียนกติกาใหม่หรือไม่ ธนาคารปิดกั้นช่องฝาก Stablecoin การยกเว้นนี้จะช่วยชีวิตผู้เล่นในออสเตรเลียได้จริงหรือเปล่า ไปหาคำตอบกันครับ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวันศุกร์ที่ 19 กันยายนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BTV Thailand คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะพามาดูข่าวสารครับตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและบล็อกเชนกันครับ สัญญาณ on-chain ในตอนนี้เรียกได้ว่าน่าสนใจมากครับเพราะ Coinbase Premium Index ยังคงยึดอยู่เหนือศูนย์ สะท้อนให้เห็นว่าสถาบันการเงินสหรัฐ ยังทยอยสะสม Bitcoin อย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งเหมือนกับการประกาศครับว่าพวกเขายังคงมองว่าเป็นขาขึ้น โดยตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ Bitcoin ได้ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ในตอนนี้ครับก็กำลังถูกกักอยู่นะครับอยู่ในกรอบ 110,000 ถึง 120,000 ดอลลาร์ จนได้กลายเป็นเขต roller coaster ของตลาดครับ และที่ยิ่งดุเดือดยิ่งไปกว่านั้นครับคือสัญญาชำระบัญชีในตลาดอนุพันธ์ที่แถวแถว 113,000 ดอลลาร์ มีฝั่งรองกองอยู่รวมกัน 6.8 พันล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับเบาะลมที่รองราคาไว้อยู่ ในขณะที่แถวแถวเหนือ 120,000 ดอลลาร์ มีฝั่ง short อยู่ราวๆ 4.8 พันล้านดอลลาร์ครับที่กดเพดานลงมา หรือพูดอีกอย่างก็คือเส้นแรงกดดันถูกขีดไว้อย่างชัดเจนที่หน้าประตู 120,000 ดอลลาร์ครับ แล้วในระยะสั้นนี้หากปัจจัยใหม่เข้ามาหนุนราคาก็อาจจะวิ่ง sideway ต่อไปครับ แต่ถ้าหาก Bitcoin พุ่งทะลุ 120,000 ดอลลาร์ได้จริง การชำระบัญชีแบบโดมิโนก็อาจจะถูกจุดติด run ให้เกิดการเร่งราคา แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าหากว่าร่วงหลุดต่ำกว่า 113,000 ดอลลาร์ เราก็อาจจะได้เห็นการดิ่งแรงเกิดขึ้นในทันทีครับ โดยสรุปก็คือตอนนี้คือศึกดึงเชือกในกรอบแคบครับ มีเพียงแค่การทะลุกรอบเท่านั้นที่จะเปิดฉากการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ได้จริงๆ วันนี้ Justin Sun ผู้ก่อตั้ง Tron ได้เล่นใหญ่อีกครั้งครับ โดยได้ประกาศบน X ว่า Sunperp แพลตฟอร์มสัญญา Perpetual แบบกระจายศูนย์ในระบบนิเวศ Tron ได้เปิดตัวแล้ว และก็ตั้งใจนะครับที่จะชนกับ Hyperliquid แบบตรงๆเลยครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่าเขาเองก็อยากจะเอาส่วนแบ่งตลาดอนุพันธ์บนบล็อกเชนด้วยเหมือนกัน และที่ยิ่งไปกว่านั้นครับคือในตอนนี้ตลาดเองก็กำลังเดือดเหมือนกันครับ เพราะดัชนี Alt Season นะครับอยู่ที่ 76 ครับ ซึ่งยืนอยู่ในเขต Alt Season ต่อเนื่องกันเป็นวันที่ 2 แล้วครับ ซึ่งสูงกว่าสัปดาห์ก่อนที่ 68 และเดือนก่อนที่ 46 ครับ โดยในตอนนี้ก็กำลังเข้าใกล้จุดสูงสุดของปีที่แล้วที่ 87 นะครับ และในช่วง 90 วันที่ผ่านมาใน 100 เหรียญแรก มีถึง 70 เหรียญครับที่ชนะผลตอบแทนของ Bitcoin โดยพวกฮอตก็จะมีทั้ง SOL ตัน INJ APT และ SUI ครับที่เดือนเดียวนะครับราคาก็พุ่งไปถึง 25-60% ในขณะที่ Bitcoin ครับยังคงไปได้ไม่ถึง 15%ด้วยซ้ำครับ ซึ่งในตอนนี้เรียกได้ว่าเงินทุนไม่อ้อมค้อมแล้วครับ มุ่งหน้าลง Altcoin แบบเต็มตัว แต่ไม่ทันไรปัญหาเดิมก็ตามมาครับ พอถ้าดัชนีสูงอยู่นาน ฟองสบู่ก็ยิ่งหนา แต่ตราบใดที่ Bitcoin นะครับยังยืนในกรอบ 110,000 ถึง 120,000 ดอลลาร์ได้ ประกอบกับกระแสใหม่ๆอย่าง RWA AI Stablecoin และอื่นๆ Alt Season ในรอบนี้ก็อาจจะวิ่งยาวไปถึงสิ้นปีเลยก็ได้ครับ อดีตผู้บริหาร Galaxy Digital อย่างคริสตินคิมล่าสุดได้เปิดเผยบน X นะครับว่า ทีมพัฒนา Ethereum ตกลงที่จะกำหนดการอัปเกรดฟูซากะแล้ว โดยได้ล็อกนะครับเป็นวันที่ 3 ธันวาคมนี้ พร้อมกับ Hard Fork บน Mainnet ซึ่งถือได้ว่าเป็นระเบิดลูกใหญ่ถัดจาก Pectra เลยครับ โดยที่เป้าหมายนะครับคือการทำให้ network เร็วขึ้น ถูกลง และลดต้นทุน L2 Rollup อย่างชัดเจน และล่าสุดผลการทดสอบก็ได้ออกมาแล้วนะครับ โดยหลังจากการอัปเกรดเพียงแค่ 2 สัปดาห์ ความจุบล็อกก็สามารถเพิ่มขึ้นได้ถึงเท่าตัวครับ และที่เด็ดยิ่งไปกว่านั้นขึ้นให้ฝั่งของวาฬครับ เพราะหลังจากเดือนมิถุนายนการถือครอง ETH ในที่อยู่สะสมก็ได้พุ่งจาก 13 ล้าน ETH ไปที่ 28 ล้าน ETH ภายในเวลาไม่ถึง 4 เดือน ซึ่งนี่ครับคือสถาบันและรายใหญ่ที่ต่างกวาดเหรียญเข้าสต็อก ล็อก ETH ออกจากตลาด และพอ supply ตึงตัวราคาก็เหมือนถูกใส่สปริงครับที่รอวันจะดีดขึ้น บวกกับสภาพคล่องมหภาคที่ผ่อนคลาย network ที่อัปเกรด และการใช้งานจากสถาบันที่มาเร็วขึ้น Ethereum ในรอบนี้ก็เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกำลังอัดเชื้อเพลิงรอการออกตัวรอบใหญ่เลยครับ โดยสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าวาฬยังกล้า all in แล้วทุกคนจะยังกล้า short อยู่อีกเหรอครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกคริปโตบล็อกเชนรวมไปถึงการขุดเหรียญในช่วงตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และถ้าทุกคนอยากได้insight ลึกๆ แบบทันใจ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV พร้อมกับอัปเดตเคล็ดลับการลงทุนนะครับได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ เวลาที่เราพูดถึงการกวาดซื้อ Bitcoin ก็ไม่ใช่ว่าใครๆจะสามารถทำตามสูตรที่กู้เงินมาทุ่มหมดหน้าตักแบบ Michael Saylor ได้เสมอไปนะครับ ซึ่ง 21 Capital ก็ได้เลือกเส้นทางตรงกันข้ามครับ ที่ไม่กู้ไม่ leverage แค่ค่อยๆ สะสมทีละน้อย เป็นเหมือนตำราบ่มเพาะปลาวาฬสายเซนเลยครับ โดยที่กลยุทธ์สายมั่นคงนี้นะครับก็ดันไปสะดุดตาทั้ง Tether Bitfinex และแม้แต่ SoftBank เข้าเต็มๆครับ แถมยังมีแผนนะครับที่จะควบรวม SPAC กับ Cantor Equity Partner ซึ่งใช้เป็นประตูหลังที่เอาไว้เข้าตลาดหุ้น หรือให้พูดง่ายๆก็คือสะสม Bitcoin ไปพร้อมๆกับเดินหน้าเข้าสู่ตลาดทุนครับ ที่ทั้งนิ่ง ทั้งหรู และมีสไตล์
แจ็ค เมาเลอร์ ผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของ 21 Capital ออกมาพูดหนึ่งในคำทำนายที่กล้าหาญที่สุดเกี่ยวกับ Bitcoin เขาเชื่อว่าเมื่อ Bitcoin เริ่มจับตา ตลาดการออมทั่วโลกมูลค่า 400-500 ล้านล้านดอลลาร์ มูลค่าของมันอาจโตได้อีก 100-200 เท่าจากระดับปัจจุบัน และในเมื่อ Bitcoin กำลังเข้ามาแข่งในสนามนี้โดยตรง ศักยภาพขาขึ้นก็ดูเหลือเชื่อเกินกว่าจะมองข้ามได้
Human beings collectively, we own about $900 trillion worth of stuff. That's equities, the things behind us, real estate, precious metals, fine art, all of the things that we own. Half of that we're using as a savings account. We're owning the portfolio of companies or the art or the house to actually try and persist wealth into the future. I think Bitcoin's going after that market. It's going after a market of $400 to $500 trillion.
21 Capital กำลังทุ่มสุดตัวกับ Bitcoin ครับ โดยทรัพย์สินทั้งหมดของบริษัทตอนนี้ได้ถือครอง Bitcoin ถึง 43,514 BTC มูลค่าประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งมากกว่าเป้าหมายแรกเริ่มนะครับในตอนก่อตั้งบริษัทถึง 1,500 BTC และสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งไปกว่านั้นครับคือบริษัทอย่าง Kitaboo Semler Scientific และ Volcon ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีความเกี่ยวข้องกับคริปโต ก็กำลังนำ Bitcoin เข้าไปไว้ในงบดุลของตัวเองเช่นกันครับ บางคนก็อาจจะยังสงสัยนะครับว่านี่หมายความว่าอะไร ต้องบอกเลยครับว่ามันหมายความว่า Bitcoin ไม่ใช่ของเล่นเฉพาะกลุ่มของคนรักคริปโตอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นมาตรฐานขององค์กรและทองคำดิจิทัลอย่างรวดเร็ว โดยที่การลงทุนจริงๆของสถาบันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับ Coinbase ในตอนนี้เรียกได้ว่าทุ่มเต็มที่กับแคนาดาครับ โดยไม่เพียงแต่ได้รับใบอนุญาตท้องถิ่นใหม่นะครับ แต่ยังเปิดรับฝาก USDC พร้อมดอกเบี้ย 4.1%ต่อปีแบบไม่จำกัดวงเงินครับ ส่วน Binance เองก็ไม่ได้อยู่เฉยครับ เปิดตัว RWUSD ที่ผูกกับ US Treasury ที่ให้ดอกเบี้ย 4.2%โดยถ้าเรามาลองดูกันให้ดีๆแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเก็บคริปโตอีกต่อไปแล้วครับ เพราะ Coinbase ตั้งใจชัดเจนครับที่จะวางตัวเองเป็นธนาคารทางเลือกในโลกคริปโต ซึ่งถ้ารวมกับการเคลื่อนไหวล่าสุดด้านการดูแล ETF ในสหรัฐ และความร่วมมือเชิงลึกกับ Circle ก็ยิ่งชัดเจนเลยครับว่า Coinbase ต้องการให้ผลิตภัณฑ์ดอกเบี้ย Stablecoin กลายเป็นมาตรฐานระดับโลก ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วนะครับ ดอกเบี้ยของธนาคารแบบดั้งเดิมถือว่าน้อยมากๆครับ จึงไม่แปลกที่บางคนจะมองว่าธนาคารแบบดั้งเดิมกำลังจะกลายเป็นบ้านพักผู้สูงอายุ ในขณะที่ Exchange Crypto กลับกลายเป็นตู้ ATM และหลุมดูดเงินครั้งใหญ่ต่อไปก็น่าจะเป็นดอกเบี้ย Stablecoin เนี่ยแหละครับ
ไมเคิล อิโกรอฟ ผู้ก่อตั้ง Curve เสนอแนวคิด Yield Basis และวางแผนสร้าง CRVUSD มูลค่าเริ่มต้น 60 ล้านดอลลาร์ เพื่อนำไปใช้ในพูล Bitcoin เพื่อทดลองโมเดล Stablecoin บวกดอกเบี้ย ขณะเดียวกัน ไรอัน อดัมส์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Bankless เตือนว่า Stablecoin ประเภทนี้อาจดึงเงินฝากออกจากธนาคารที่ใช้สกุลเงินภายในประเทศให้อ่อนค่า เร่งการไหลออกของเงินทุน และรัฐบาลมีแนวโน้มตอบสนองด้วยการออกกฎระเบียบหรือควบคุม มิฉะนั้นระบบธนาคารแบบดั้งเดิมอาจเผชิญกับความปั่นป่วนอย่างหนัก
ทุกคนอย่าเพิ่งตาลุกวาวแค่เพราะดอกเบี้ยสูงนะครับ เพราะปัจจุบันมีหลายบริษัทเลยครับที่แข่งกันเปิดตัว Stablecoin และอวดว่าดีกว่าธนาคารครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วคือถ้าผลตอบแทนยิ่งสูง ความเสี่ยงมันก็ยิ่งจัดจ้านครับ โดยทุกคนยังจำ Terra UST ในปี 2022 ได้ไหมครับ ที่เคยสัญญาดอกเบี้ย 20%ต่อปี และได้ดึงเงินลงทุนไปกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ก่อนที่จะล่มสลายทำให้นักลงทุนล้มละลายกันในชั่วข้ามคืนครับ ซึ่งนี่ถือเป็น case study ของ Stablecoin ดอกเบี้ยสูงครับที่กำลังบอกเราว่า ไม่ว่าตลาดวันนี้จะคึกคักแค่ไหน หลักการก็ยังคงไม่เปลี่ยนครับเพราะเมื่อไหร่ที่ผลตอบแทนสูงก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่สูงเช่นกัน ซึ่งทุกคนก็สามารถเล่นคลื่นนี้ได้ครับ แต่ก็ต้องระวังให้ดี เพราะว่าในคลื่นนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันครับ เหมือนกับในทะเลที่มีฉลาม และผู้ที่ประเมินความลึกผิดก็อาจจะกลายเป็น bag holder คนต่อไปครับศึกชักเขย่อระหว่าง SEC สหรัฐกับ Grayscale เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ชิงบัลลังก์ฉบับคริปโตเลยก็ว่าได้ครับ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปในปี 2021 Grayscale ได้ยื่นขอเปลี่ยน GBTC ให้เป็น Spot ETF แต่ก็ถูก SEC ปัดตกครับ พอมาในปี 2023 Grayscale ก็ยังไม่ยอมง่ายๆครับ ได้ลุกขึ้นฟ้อง SEC จนศาลสั่งให้ SEC ต้องกลับมาทบทวนใหม่ จนกระทั่งเมื่อทรัมป์กลับมาครับ ลมก็เริ่มเปลี่ยนทิศ ท่าทีของ SEC เริ่มอ่อนลง และล่าสุดครับ GDLC ของ Grayscale ก็ถูกปรับขึ้นเป็น ETF ได้สำเร็จ ในตอนนี้ Grayscale ก็อาจจะคิดในใจครับว่า เอาละสิ ลมหนุนมาแล้ว ต้องรีบขยายอาณาจักรคริปโตให้เต็มที่
Now more than ever, investors deserve the protections and familiarities of a Bitcoin ETF. I certainly think that when you look at an asset, investment vehicle like GBTC that is the <laughs> largest in the world, it has, almost a million Americans that own GBTC.
ข้อมูลล่าสุดเผยว่า Grayscale กำลังเตรียมนำ Ethereum จำนวนมากที่ถืออยู่ไปทำการ Staking เมื่อวานนี้มีการย้ายเหรียญกว่า 40,000 ETH ซึ่งคาดว่าเกี่ยวข้องกับการ Staking หากเป็นจริง Grayscale จะกลายเป็นผู้ริเริ่ม ETF Ethereum ในสหรัฐ รายแรกที่ถือครองสินทรัพย์แบบ Staking ปัจจุบัน กองทุน ETHE ภายใต้การบริหารของ Grayscale ที่ถือ Ethereum มากกว่า 1.06 ล้านเหรียญ มูลค่าราว 4.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
ช่วงที่ผ่านมาครับ SEC สหรัฐทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็ไม่ยอมตอบตรงๆครับว่า Grayscale จะใส่ Staking เข้าไปใน ETF ได้หรือไม่ แต่ล่าสุดกลับหลุดปากออกมาครับว่าการ Staking บางรูปแบบที่มีสภาพคล่อง อาจไม่ได้อยู่ในขอบเขตของการกำกับดูแลของ SEC ซึ่งแค่คำพูดนี้คำพูดเดียวนะครับก็เหมือนเป็นการเคาะประตูทำให้ตลาดรีบตีความกันในทันทีครับว่าประตูเริ่มแง้มออกแล้ว ซึ่งถ้า Grayscale นะครับสามารถใส่ฟังก์ชัน Staking เข้าไปใน ETF ได้จริงๆ มันก็จะกลายเป็นเครื่องมือเก็บเหรียญบวกกับรับดอกเบี้ยในคราวเดียว และยังส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งระบบนิเวศ Staking ของ Ethereum อีกด้วยครับ โดยลองนึกถึงผู้เล่นรายใหญ่ดั้งเดิมอย่าง Lido หรือ Rocket Pool ที่เดิมทีครับพึ่งพาผู้ใช้นับไม่ถ้วน ค่อยๆ รวมเหรียญกัน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง Grayscale ครับเอา Ethereum หลายล้านเหรียญเข้าไปยัดใส่ ETF ที่ถูกกฎหมาย ผลลัพธ์ด้านขนาดและการดึงดูดเงินทุนจะกลายเป็นการโจมตีข้ามทวีปในทันทีครับ เพราะสถาบันการเงินย่อมชอบช่องทางที่ถูกกฎหมายมากกว่าอยู่แล้ว ซึ่งการเดินมาในครั้งนี้ของ Grayscale ก็เท่ากับการยกการ staking เข้าไปวางอยู่บนจอเทรดของ Wall Street โดยตรงครับ และถ้าเรามองไปข้างหน้านะครับ นี่ก็อาจจะเป็นการที่ทำให้ความกระจุกตัวของการ staking Ethereum สูงขึ้น และผลักดันความสัมพันธ์ 3 ด้านครับ นั่นก็คือความปลอดภัยของเครือข่าย การกระจายศูนย์ และผลตอบแทนให้เข้าสู่จุดสมดุลใหม่ครับ หรือพูดอีกอย่างก็คือนี่ไม่ใช่แค่โอกาสของ Grayscale อย่างเดียวครับ แต่ยังอาจจะเป็นการ reshape ครั้งใหญ่ของแผนที่การ staking Ethereum ทั้งหมดเลยทีเดียวครับ การกำกับดูแลคริปโตในออสเตรเลียค่อนข้างที่จะซับซ้อนครับ ซึ่งกฎหมายนะครับก็ค่อยๆ ได้มีการเปิดกว้างขึ้นทีละขั้นตอน ตั้งแต่ปี 2018 ที่เริ่มใช้กฎต่อต้านการฟอกเงิน จนมาถึงในปี 2024 ที่อนุมัติ Spot ETF ของ Bitcoin และ Ethereum โดยถ้าเราดูเผินๆนะครับก็ดูเป็นการก้าวหน้าอย่างสวยงามเลยใช่ไหมครับ แต่พอถึงเวลาที่นักลงทุนจะเอาเงินเข้าไปฝากเข้าเว็บเทรด ก็ต้องติดกับดักกำแพงธนาคารครับ โดยการสำรวจของ Binance นะครับพบว่าจากผู้ตอบ 1,900 คน มีถึง 58%ครับที่บ่นว่าธนาคารไม่ยอมให้ความร่วมมือ ส่วนอีก 22%ก็ถึงขั้นเปลี่ยนธนาคารไปเลยครับ โดยที่ล่าสุดนี้ก็ยังได้มีข่าวดีออกมาอยู่นะครับ แต่คำถามก็คือ ตลาดคริปโตออสเตรเลียจะใช้โอกาสนี้พลิกเกมได้จริง หรือจะยังติดขัดอุปสรรคของธนาคารอยู่เหมือนเดิม
I'd say there's still a little bit of caution. It has been a long time coming, and not only myself, but the industry, the digital asset industry in Australia is a very strong community, and we've all been very pro-regulation.
คณะกรรมการหลักทรัพย์และการลงทุนออสเตรเลีย ASIC ได้ประกาศเมื่อเดือนกันยายนว่า จะให้สิทธิยกเว้นใบอนุญาตแก่ตัวกลาง Stablecoin หากทำการกระจายเหรียญที่ออกโดยผู้ออก ซึ่งมีใบอนุญาตบริการทางการเงินออสเตรเลียหรือ AFS อยู่แล้ว ตัวกลางจึงไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตเพิ่ม ปัจจุบันมาตรการนี้ครอบคลุมเฉพาะ AUDM Stablecoin ของ Ketena Digital แต่หากในอนาคตมีผู้ออก Stablecoin รายอื่น ได้รับ AFS License มากขึ้น ขอบเขตของการยกเว้นก็จะขยายตามไปด้วย
พูดได้ว่ารอบนี้คณะกรรมการหลักทรัพย์และการลงทุนออสเตรเลียหรือ ASIC ได้กางร่มใหญ่ให้กับตัวกลาง Stablecoin เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษากับลูกค้า ทำหน้าที่เป็น Market Maker ซื้อขาย Stablecoin ค่ายอื่นๆ หรือแม้กระทั่งช่วยดูแลสินทรัพย์ก็ทำได้ทันทีครับ โดยที่ไม่ต้องเจอกับปัญหาถูกกองใบอนุญาตทิ้งไว้ แล้วทำไมถึงต้องผ่อนปรน นั่นก็เพราะอุตสาหกรรมบ่นกันมานานแล้วครับว่ากฎระเบียบมันเข้มเกินไป แถมต้นทุนก็ยังสูง โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านครับที่บริษัทหลายแห่งถึงกับหายใจไม่ทั่วท้อง ซึ่งในรอบนี้ ASIC ก็เลยเป็นเหมือนยาแก้ตายให้ชั่วคราวครับ แต่ก็พูดอย่างชัดเจนนะครับว่ามันเป็นมาตรการชั่วคราวเท่านั้น และจะหมดอายุในวันที่ 1 มิถุนายน 2028 เว้นซะแต่ว่าจะมีการถูกยกเลิกก่อนหน้า โดยสรุปง่ายๆเลยก็คือเหลือเวลาให้ธุรกิจวิ่งได้แค่ราวๆ 3 ปีนิดๆครับ และสำหรับใครที่คว้าโอกาสนี้ปักหมุดธุรกิจได้ก่อน ก็มีสิทธิ์ที่จะครองสนามแข่งในอนาคตครับ
บัญชี X ของ SBF ดันเกิดอาการแปลกๆ ที่กดติดตามคนจำนวนมากในครั้งเดียว ซึ่งผลลัพธ์ก็คือตลาดเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง โดยที่ FTT ได้พุ่งทะลุ 1 ดอลลาร์ และในขณะนี้อยู่ที่ 1.05 ดอลลาร์ โดยภายในเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงพุ่งขึ้นถึง 30% ตลาด Chicago Board Option Exchange หรือ CBOE ได้ปล่อยระเบิด ETF อีกครั้ง โดยในรอบนี้เป็นคิวของ Ripple และ Dogecoin ที่ขึ้น ETF พร้อมกันในชื่อ XRPR และ DOJE รอบนี้เรียกได้ว่าเป็นกรณีศึกษา Diamond Hand จริงๆ เพราะเมื่อ 2 ปีก่อนลงทุน 226,000 ดอลลาร์ซื้อ AVX จำนวน 3.62 ล้านเหรียญ โดยในตอนนี้ราคาได้พุ่งขึ้นไปถึง 2.03 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ 9 เท่า คนอื่นเลือกที่จะขายตัดขาดทุน แต่เขาถือเอาไว้แน่น พอมาในตอนนี้ Wallet ก็ใหญ่โตจนทำเอาคนทั้งตลาดอึ้งและตะลึง โปแลนด์มี Bitcoin ETF แล้ว ตลาดหลักทรัพย์วช.ได้เปิดช่องทางใหม่ให้ผู้ลงทุนสามารถเข้าถึง Bitcoin ผ่านบัญชีหลักทรัพย์ปกติ ซึ่งเท่ากับว่าผู้เล่นในยุโรปตะวันออกได้ขึ้นรถไฟคริปโตเต็มตัว กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ออกหมายจับแล้ว โดยซาฮาจูไบแฮกเกอร์ชาวอังกฤษได้ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุเจาะระบบ และเรียกค่าไถ่ถึง 120 ครั้ง ทำลาย 47 บริษัทในสหรัฐ รวมค่าไถ่กว่า 115 ล้านดอลลาร์ ตั้งแต่รับเงินผ่านดาร์กเว็บจนถึงขึ้นศาล
เอาละครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในโลกคริปโต บล็อกเชน และการขุดเหรียญพร้อมทั้งรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ Investor Code ครับที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจระดับโลก ถ้าอยากให้เราเจาะลึกเรื่องราวของใครเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และถ้าทุกคนเห็นว่าช่องของเรามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับการลงทุนในตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ